ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ HONDA นะครับ HONDA ได้มีการเปิดรถรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นรถ SUV ยอดนิยมของค่ายนะครับ ตัว Honda HRV eHEV รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นการปรับโฉมมาใหม่ โดยที่ตัวรถจะมีในเรื่องของการปรับดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับสีใหม่ด้วยนะครับ ก็คือสีกากีแซนนะครับ ซึ่งสีกากีแซนตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาแบบ two-tone นะครับ กระจกข้างสีดำหลังคาสีดำซึ่งเป็นสีใหม่ที่มีมาในรถ Honda HRV eHEV รุ่นนี้นะครับ และก็ที่สำคัญมีให้ระบบความปลอดภัยในเรื่องของ Honda Sensing มาครบทุกรุ่นย่อยเลยทีเดียว โดยที่ตัวรถรุ่นนี้นะครับ HRV จะมีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ ก็คือตัวรถจะมีการปรับในเรื่องของกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ โครเมียมเพิ่มความหรูหราสวยงามนะครับ กันชนด้านหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับสามารถปรับหมุนตามพวงมาลัยได้เพื่อช่วยความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ ดีไซน์ด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องของตัวล้อนะครับ ซึ่งล้อก็ถือว่าเป็นล้อขอบ 18 ในรุ่น RS ที่มีการปรับสีแบบใหม่เหมือนตัวญี่ปุ่นเลยทีเดียว เน้นในเรื่องของความสวยงาม ด้านท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวฝาท้ายที่เปิดปิดอัตโนมัติ รวมถึงมีระบบ kick sensor และก็สามารถมี walk away สามารถปิดให้อัตโนมัติเวลาเราเดินออกจากตัวรถ และมีกุญแจอยู่ติดกับตัวนั่นเองนะครับ โดยที่ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบใหม่ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เต็มระบบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวรถนี่จะเด่นในเรื่องของขุมพลังที่เป็นตัวขุมพลัง Full Hybrid นะครับ 1.5 ลิตร ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวทำให้มีแรงบิดสูงถึง 253 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัตินะครับทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้สูงถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร หรือเราเติมน้ำมัน 1 ถังเนี่ยสามารถวิ่งได้โดยที่ทะลุ 900 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ถังเลยทีเดียว ถือว่ามีความประหยัดมากนะครับ ในส่วนของภายในก็จะมีการปรับในเรื่องของดีไซน์แบบใหม่ เบาะนั่งจะเป็นเบาะคนขับที่สามารถปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ดีไซน์เบาะหนังแบบใหม่มีโลโก้ของ RS ให้ด้วย และก็จะมีทั้งในเรื่องของตัวชุดหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจอที่มีการปรับดีไซน์แบบใหม่แตกต่างจากรุ่นที่แล้ว ในขนาด 8 นิ้ว แล้วก็รองรับในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้ด้วย และก็จะมีทั้งในเรื่องของตัวช่องชาร์จไฟแบบ USB Type C ให้ในตำแหน่งด้านหน้านะครับ รวมไปถึงด้านหลังจะมีช่องแอร์หลัง แล้วก็รวมไปถึงจะมีช่องชาร์จไฟที่เป็น USB Type C ให้อีก 2 ตำแหน่งในด้านหลัง ตัวรถจะมีหลังคา Panoramic Glass Roof ที่เป็นบานใหญ่หน้าหลังนะครับ ก็สามารถเพิ่มความโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ตัวรถเบาะจะสามารถปรับพับได้แบบหลากหลายฟังก์ชันทั้งในหลายโหมด โหมดคอ โหมดพับราบเรียบ โหมดในการใช้งานสามารถตอบโจทย์การใช้งานในสไตล์รถ SUV ได้ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวที่สามารถปรับพับเบาะหลังได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานเลยทีเดียว เปิดราคามาเร้าใจจนต้องรีบจองเลยนะครับ เพราะว่าเปิดราคาอยู่ที่ 899,000 บาท แล้วก็ราคานี้นะครับ จะให้จนถึงเป็นราคาช่วงแนะนำช่วงเปิดตัวจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้คาดว่าจะมีการปรับราคาเพิ่มนะครับ ใครที่สนใจก็อยากจะเรียนเชิญมา เพราะว่ามีดอกเบี้ยต่ำ HRV ตัวนี้ดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้นเพียงแค่ 1.69% เท่านั้น แล้วก็สามารถผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีการในเรื่องของฟรีประกันภัยชั้น 1 รวมไปถึงฟรี Honda Ultimate Care แล้วก็มีการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้ยาวนานถึง 10 ปีเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าใช้กันยาวๆ โดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟ แล้วก็ใช้ยาวได้ถึง 10 ปีมั่นใจในแบรนด์ Honda ได้นะครับ ในส่วนของฝั่งรถแต่งนะครับ Honda HRV ก็มีการนำชุดแต่งของตัว Honda Mugen ที่สำหรับตัว HRV มาจัดแสดงที่ใครที่สามารถสนใจและชื่นชอบในแบรนด์ Mugen ก็จะมีทั้งในส่วนของตัว scuff plate รวมไปถึงในเรื่องของสปอยเลอร์รอบคัน รวมไปถึงกระจกมองข้าง แล้วก็ในเรื่องของตัว weather guard ให้ของแบรนด์ Mugen ก็มาเลือกชมได้นะครับ นอกเหนือไปจากตัว HRV ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่รุ่นได้รับความนิยมก็เรียกได้ว่าเป็น The City Series นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่านำมาจัดแสดงทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งในส่วนของขุมพลังที่เป็นขุมพลังพันเทอร์โบนะครับ รวมไปถึงขุมพลังที่เป็น Full Hybrid อย่าง eHEV ก็จัดแสดงมาหมดเลย แล้วก็ตัว City เนี่ยสามารถมีโปรโมชั่นที่เร้าใจโดยที่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 2,800 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจสำหรับ City เลยทีเดียว เพราะว่าถือว่าเป็นการตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบของรถที่ประหยัดน้ำมัน และใช้ขุมพลังที่เป็นขุมพลังแบบ Full Hybrid เต็มตัวเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็อยากจะให้มาเรียนเชิญมาที่บูธของ HONDA เพราะว่าในปีนี้ภายในงาน HONDA จัดเต็มทั้งในเรื่องของ Honda Ultimate Care ฟรีประกันภัยชั้น 1 ดอกเบี้ยเริ่มต้นในแต่ละรุ่นแตกต่างกันโดยที่เริ่มต้นเพียงแค่ 0% เท่านั้นพร้อมกับผ่อนสบายๆ ยาวนานได้ถึง 84 เดือน ใครสนใจโปรโมชั่นแรงๆ แบบนี้ก็เรียนเชิญที่บูธของ HONDA มาปรึกษาที่ปรึกษาการขายภายในบูธได้นะครับ เพราะว่ารับรองจองก่อนใครแล้วคุณจะได้ขับรถประหยัดน้ำมันของทาง HONDA ในขุมพลังที่เป็นทั้งเทอร์โบแล้วก็ขุมพลังที่เป็น eHEV Full Hybrid ในทุกรุ่นนะครับ งานจัดแล้วนะครับที่บูธ HONDA ภายในงาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีครับ วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีเรียนเชิญทุกๆท่านครับ